คะไม่ได้จบพังทลายนะคะแต่คือเจอแล้วปุบปับกระทันหันหลงเสน่ห์นะคะ7ดาบคือการแอบปกปิดซ่อนเร้นนะคะ10เหรียญนะคะก็ขยายอันนี้ก็เรียกว่าเขาก็มีความมั่นคงกับคุณนะคะ จะมามอบเหรียญให้นะคะ ก็ จะมาปลูกต้นรักด้วยก็ได้นะคะอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ1ไม้นะคะแล้วก็คิดปลายทางไปถึงเป็นครอบครัว10เหรียญนะคะ ส่วน The Fool นะคะคิดอยากจะเริ่มต้นชีวิตนะคะ ซึ่งมีคนอยู่ในนั้นนะคะ ประกอบไปด้วย9เหรียญนะคะ9เหรียญเนี่ยก็คือผู้หญิงที่เรียกว่าหาเงินเองได้ไม่ง้อผู้ชายนะคะขาด1เหรียญเท่านั้นนะคะซึ่ง1เหรียญน่าจะอยู่ที่เขานะคะ9เหรียญนี่ก็คือผู้หญิงที่เก่งทำงานหาเงินเองได้นะคะไม่ได้เน้นความรักนะคะ ซึ่งก็บุคลิกใกล้เคียงกับ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands นี่อาจจะมีแฟนหรือไม่มีก็ได้นะคะแต่ว่าก็เป็นผู้หญิงที่เก่งจากการทำงานเหมือนกันนะคะ ส่วน Page of Chalice นะคะก็คือ Page of Cups นะคะเขาน่าจะเป็น อุปนิสัยนะคะอาจจะเด็กก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะมี2อย่างค่ะคือ Page of Cups เนี่ยอายุ25ถึง30นะคะเป็นเด็กนะคะแต่ King of Pentacle เนี่ย เป็น35ถึง45นะคะก็มี2อย่างค่ะ ถ้าไม่ใช่เขาอายุมากแต่นิสัยเด็กก็อาจจะอายุน้อยแต่บุคลิกโตเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือไม่ นะคะ ก็คือเป็นคน2คนในร่างเดียวนะคะ